สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กินตำแตงกับปูม้าดอง นี่ ตำแตง ราดไปเลยจ้า กินคนเดียว แย่งก็ได้ ตำแตงเผ็ดๆ ราดลงไปเลยจ้า แซ่บคัก นี่จ้า เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ตำแตง มากินนำกันบาดทีนี้ ซดน้ำตำบักแตงจักคำก่อน อยากได้อีดิ อุ้ย มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ไปกินส้มดีกว่า สงสัยสิใกล้ละ ซดน้ำตำบักแตงจักคำก่อน ได้ปูม้ามาดอง อย่าว่าเด้อ หือก็ได้ ตำบักแตงแล้วเทใส่กับปูม้าดอง เป็นเมนูที่นึกอยาก ตำนัวๆ จ้ะ ตำนัวๆ เผ็ดๆ แล้วเราก็มาราดใส่กับปูดอง ปูม้าดองนะคะ หวาน แกะกระดองแกะหยังมันออกซะก่อน จั่งเอาน้ำตำมาราด แต่ว่าก็แล้วแต่วิธีไผวิธีมันนั่นล่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดได้เบิด บางคนมีกรรไกรก็ตัดครึ่งนะ เนื้อปูมา มาบีบก็จะให้ฟง ขออภัยค่ะ กินบ่มีมารยาทนะจ๊ะ กินผู้เดียวจ้ะ เนื้อปูเต็มปากเต็มคำ ไว้ละตัวหนึ่ง แซ่บคัก เอาละค่ะ ตัวนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวไปสิซดทางหลังเอา บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า